โครงการ Ever Prime Residence by Anocha เปิดตัวอย่างเป็นทางการในภูเก็ต ผู้บริหารบริษัท เอเวอร์ไพร์ม เดเวลลอปเมนท์ จำกัด โดยคุณอโนชา เผ่าจินดา ได้จัดงาน Grand Opening โครงการ Ever Prime Residence อย่างยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าของบริษัท ในฐานะนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ท้องถิ่น ที่มีประสบการณ์มากกว่า สิบ ปี เน้นย้ำความน่าเชื่อถือและความเป็นผู้นำในวงการอสังหาริมทรัพย์ภูเก็ตอย่างแท้จริง โครงการ Ever Prime Residence เป็นโครงการใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นที่จับตามองในตลาดอสังหาริมทรัพย์ของภูเก็ต ด้วยการพัฒนาที่พักอาศัยระดับพรีเมียมบนทำเลสุดฮิตในหาดกะรน พัฒนาเป็นคอนโดพรีเมียม สี่ร้อยสี่สิบเก้า ยูนิต ตั้งอยู่บนพื้นที่ สี่ อาคาร พื้นที่ใช้สอยกว้างขวางและออกแบบโมเดิร์น มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันตามมาตรฐานโรงแรม ห้า ดาว รวมถึงสระว่ายน้ำ ซาวน่า ห้องเล่นเกม ห้องสมุด ห้องทำงาน และพื้นที่พักผ่อนให้กับลูกบ้าน สำหรับผู้ที่มองหาการลงทุน โครงการนี้สามารถสร้างรายได้ในระยะสั้นและระยะยาวได้อย่างมั่นใจ เนื่องจากตั้งอยู่บนทำเลที่มีความเจริญและกลุ่มเป้าหมายหนาแน่น นอกจากนี้ยังมาพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกพิเศษที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนเมือง เช่น ชั้นจอดรถใต้ดิน ระบบรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รวมถึงซูเปอร์มาร์เก็ตเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงภายในอาคาร ซึ่งช่วยให้ลูกบ้านและนักลงทุนได้รับความสะดวกสบายสูงสุด
ตอนนี้ก็เป็นโครงการโครงการที่เราเราขึ้นมาใหม่ ก่อนหน้านี้เราก็ขึ้นโซนกำมะลาก็ยอดขายยอดขายดีครับ แล้วก็เราเราก็มาโซนกะตะกะลนแล้วเราเล็งที่แปลงนี่คือเห็นทำเลมันดีก็เลยได้ทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมารูปแบบดีไซน์ก็จะเป็น modern กลุ่มลูกค้าเราก็จะเป็นต่างชาติหลักๆ ก็คืออยากต่างชาติแล้วนักลงทุนเหมือนกันอยู่เพื่ออยู่ลงทุนอย่างเงี้ยก็ถ้าเราทำเลดี การลงทุนมันก็ง่ายขึ้นค่ะจริงๆแบรนด์เราก็จะเป็นคนไทยดั้งเดิม เราก็ทำมาเป็นหลายสิบปีครับ แล้วที่สำคัญคือต่างชาติพอเห็นแบรนด์คนไทยแล้วเราทำมานานเขาก็เชื่อมั่น ว่าคงทุกโครงการเราจบแน่นอน อย่างน้อยก็ต่างชาติเห็นเป็นแบรนด์คนพื้นที่เนี่ย ผมว่าเขาก็มั่นใจอีกส่วนหนึ่ง
งานเปิดตัวได้รับความสนใจจากนักลงทุนและเอเจนต์จำนวนมาก ตอกย้ำว่า Ever Prime Residence จะก้าวขึ้นเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญในตลาดอสังหาริมทรัพย์ภูเก็ตเร็วๆนี้